ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้แอดมาติดตามตัวเลขแนวทางแม่เพชร ลาวพัฒนาวันศุกร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้มาฮอดหน้าบ้านแม่เพชรแล้วเนาะค่ะเนาะฮอดหน้าบ้านแม่เพชรแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปฟังนำกันว่าตัวเลขแนวทางวันศุกร์ วันศุกร์ที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม่เพชรเพิ่นมักเพิ่นชอบตัวใด สูตรของเพิ่นเข่าตัวใด วิ่งลูดตัวใดตัวจับโคงเพิ่นมีตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเมืองน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะไปดูด้วยกันเลยนะคะ เขามาบ้านแม่เพชรแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดอกใบเพิ่นก็งามงามดอกไม้เพิ่นงาม นะคะ ไปถามแม่เพชรด้วยกันเลยค่ะ จ้าสวัสดีค่ะแม่เพชรค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมาหอดบ้านแม่เพชรแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
มา
เสียใจ
ปลอบใจแม่เพชรนะคะมาจบปลอบใจแม่เพชร
เด็ด เด็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง
แม่เพชรก็บอกอยู่ว่าวันพุธแม่เพชรบ่มั่นใจเท่าใดเนาะ
บ่มั่นใจจ้ะ
แต่ว่าก็ปล่อยไป เพราะว่าสูตรปล่อยไปตามสูตร
ปล่อยไป ปล่อยไปตามสูตร
แต่ว่าวันศุกร์ค่อนข้างจะมั่นใจมั่นใจตัวใดเดี๋ยวมามึงไปน้ำกัน
ห้วยล้านเปอร์เซ็นต์เลยออกคือเก่านี่
นั่น โอ้โลกล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
รูดศูนย์เลยกันออกคือเก่า เพราะว่ามันบ่
ตัวเลขแนวทางที่ผ่านมาก็บ่เป็นหยังเนาะแม่เพชรเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางมัน
สิบห้างวดมันผิดจักเทีย จ้ะ มันก็มีเขามีรูด
มีเขาไม่รู้เป็นของธรรมดา
เอาข่อยกับฟันเจ็ดศูนย์หนึ่งท่อนเนาะ
นะคะ จ้า
ฟันเจ็ดศูนย์หนึ่งเลขล่างเจ็ดเจ็ด
จ้า
บาทกับมาฟันอันหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเลขล่างศูนย์หนึ่งเนี่ยมีแต่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์หนึ่งคนละสูตรเด้อแต่มันก็ว่าเป็นจังซั่นเนี่ยแต่ข่อยก็ซื้อศูนย์หนึ่งตอนขึ้นแต่แต้มก็ยังบ่ตอน
จ้า อื ม จ้า แต่ว่าตัวเลขแนวทางที่สายหลุดสายวิ่งไม่ไม่เพชรก็มีศูนย์อยู่เนาะ ก็ถือว่าถือว่า
มีศูนย์อยู่ มันมีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ด
ยังมีเออ
แต่มาเจ็ดกับหนึ่งแข้งหลาย
อื
ตามสูตรเด้อ
มอืมแล้วมาตามสูตรค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เออเออมันมัน มันมันกับขันออกคือเก่ามันก็ออกเอ่อตามมันก็ออกเจ็ดศูนย์หนึ่งเลขล่างเจ็ดเจ็ดโลดแล้วมันออกเออ
จ้า แต่ว่าเล่าพัฒนามันก็สิประมาณนี้แหละแม่เพชรเออเพราะว่ามันกำกับบ่ได้
อืมประมาณ เพราะว่าเฮ็ดเลขเฮ็ดบ่คือหมู่มันก็คือคือเฮ็ดไปตามสูตรอืม
จ้า
นี่เลขอันมันออกศูนย์สี่แปดเลขล่างห้าศูนย์แห้งง่ายเฮ็ดหลังเลขออกดอกเบิ่งแล้วมันคือง่ายแท้ว่าซั่นอืมเบิ่งแล้วมันง่ายง่าย
อืม อืม จ้า
ข่อยเฮ็ดข่อยเฮ็ดเป็นเนาะข่อยก็เลย
เอามือวันศุกร์มือวันศุกร์นี่เป็นจั่งใดแม่เพชรมั่นใจแน่บ่
อ๋อก็มั่นใจอยู่แล้วก็มันออกคือเก่า <laughs> ก็มั่นใจ้แต่มันนำข้องเก่า
โอ เพราะว่าส่วนมาก สูตรมือวันศุกร์ของแม่เพชรค่อนข้างสิแม่นเนาะ
ที่ผ่านมานั่นที่ผ่านมานี่ตามซื้อมานี่
จ้า
นี่จ้ะบ่พลาดจักเทียนี่นี่ค่ะนี่เอาเพิ่นเบิ่งเนี่ยนี่
อื
ตามสูตรมันหลายตัวอยู่ดอกแต่ว่าอันนี้เฮ็ดหลังเลขออกเขาสิเฮ็ดไว้จังซี่ล่ะคันมันบ่ออกกันแล้วแต่ว่าก็สิเว้าจังซี่เด้
ม จ้า จ้า
นี่นี่เริ่มแรกปุ๊บนี่นี่เริ่มแรกมันออกศูนย์ห้าหกนี่แม่เพชรก็ซื้อไปแล้วนี่นี่เลขเราออกอันเลขเราออกอันหกห้าศูนย์นี่
อืม อืม
เริ่มแรกเจ้าของซื้อเลขเด้เริ่มแรก
อืมอืม
ที่มาเฮ็ดเลขเล่าใหม่เอ้าเลขหยังคือออกง่ายแท้ว่าซั่นเขาบอกว่า เลขออกปั๊บเฮาสิหมุนหกประตูเลยสูตรมันนี่เออเฮาก็หมุนหกประตูซื้อสามตัวพร้อมเลขออกมาแบบศูนย์หกห้าเลขล่างเก้าศูนย์
จ้า อื
เอาเก้าศูนย์ผัดได้เก่งไหมเนาะข่อยว่าเก่งเด็ดเก้าศูนย์ตอนนั้น
ม จ้าจ้า
พอเริ่มมาจับใส่ก็เลยได้สองเด้งเออ
อืม
บาทพ่อเลขตอนมันก็มาออกหนึ่งหาหนึ่งเกียรเลขล่างศูนย์หา
อืม
บาทก็มาเฮ็ดก็มาหมุนเด้อจ้า หมุนศูนย์หกหาหมุนหกประตูก็หมุนมาจังซี่ล่ะเฮาเลขเลขมันมาอันเลขมันมาเก้าศูนย์ล่างปุ๊บนี่ จะเฮ็ดได้เลยศูนย์หาก่อนหมู่เฮาต้องเอาศูนย์ตั้งว่ามันมีสูตรของมันอยู่
จ้า
เออมันเพชรเสียได้สิก็เฮ็ดแปลงซี่ล่ะมันสิมีศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หยังมามามาเบิ่นบาดนี้บาดนี้เฮาเฮ็ดได้แล้วก็มันมาต้นอันอีกเด้อบาดนี้มันมาเลข เฮาก็จับต้นใส่น้ำ <coughs> นี่ตัวนี้ใส่น้ำนี่ก็เรียกสูตรของมันมันมันจะมีสองเด้งเด้เห็นบ่ มันจะออกสองเด้งนี่ศูนย์หาปุ๊บนี่ นี่ ที่เฮ็ดจังซี่บ่แม่นบ่บ่แม่นเด้
มันมาตามสูตร
มันมาตามสูตรมันมันได้สองเด้งอืมนี่เลขเก้าศูนย์มันมันบ่ออกมันละมาออก
อื ม
<coughs> มันละมาออก <coughs> มันมาออกห้าหนึ่งเจ็ดเลขล่างศูนย์ห้าจ้ะนี่
ศูนย์ห้า จ้า
นี่มันก็มาสองเด้งนี่คือตามสูตรนี่พอออกหาหนึ่งเจ็ดปุ๊บเลขล่างหาศูนย์ปุ๊บ ก็เฮ็ดได้นี่หาหนึ่งเจ็ดเลขล่างศูนย์ห้าบ่ ก็เฮ็ดได้ก็เอาหาหนึ่งเจ็ดนี่ละหมุนหกประตูโลด นี่หมุนเอาก็ก็มาซื้อซุ่มนี่ล่ะ มันก็มาออกศูนย์สี่แปดเลขล่างห้าศูนย์
อืม
แม่นบ่เจนาง
บ่ไปไส
บ่ไปใส่แต่ว่าเลขเลขเกียงไหมนั่นข่อยเกียงได้เกียงได้เลขออกสอง สองสี่สองสี่สองสี่ สามสองสี่เลขล่างสี่สามนี่เอาสองสี่บวกกันเป็นสี่แปดนี่ตอนนั้นข่อยเฮ็ดได้สูตรนี่เด้อ
จ้าจ้า จ้า
เฮ็ดก่อนเลขออกหรือหลังเลขออกไม่เพชรสิเฮ็ดได้จังสี่เด้อเฮ็ดสี่ตัวเลยเพราะว่ามันมาหาศูนย์อยู่แล้วเลข
อืม
ห้าศูนย์แล้วก็ สี่แปดนี่นี่ บาทนี้เลขเฮ็ดไม่ได้ สี่แปดกับสองสาม พวกก็สิเอาหาศูนย์ใส่จังซี่
จ้า
นี่นี่เด้นี่
จ้า
นี่นี่เลขสี่ตัว นี่ค่ะเลขสี่ตัว
อื
เลขออกมาแบบศูนย์สี่แปดเลขล่างห้าศูนย์เออ
ม อื
เออนี่แหละมันมันมันก็มาเข้าตามสูตรก็กระถือจะหาศูนย์ที่เฮ็ดไว้นี่
ม จ้า จ้า
มันก็มาบาทพ่อพ่อเลขออกหาศูนย์สี่แปดเลขออกหาศูนย์ปั๊บมันก็หมุนหกประตูไว้นี่ เลขมันมาศูนย์เด้ห้าศูนย์ออกปุ๊บนี่
อืม
ข่อยปล่อยไปเจ้าก้อนหมู่นั่น
อืม
เอาเลยศูนย์หาตัวเดียวแต่ว่าข่อยจะเก่งได้ศูนย์หาล่างเด้ข่อยบ่คิดว่ามันสิแล่นมาบน
อื
นี่นี่นี่ข่อยก็เฮ็ดไว้นี่นี่ก็เฮ็ดไว้นี่
ม จ้า
บาทก็เอาก็ก็เอาอันศูนย์สี่แปดหมุนหกประตูนี่นี่ศูนย์สี่แปดหมุนหกประตูมันก็มีสี่ศูนย์นำนี่
อืม
มันก็เลยออก ศูนย์ศูนย์ห้าเลขล่างสี่ศูนย์น่ะ
อื
มันมันง่ายเด้นี่นี่มันมันง่ายง่าย
ม อืม
ข่อยก็เสียไปจังซี่ละสูตรของมันแต่ว่าออกหรือบ่ออกก็สร้างเพราะว่า
อืม
เฮ็ดก่อนออกหรือหลังเลขออกก็ตามนี่อันนี้บาทนี่มันออกศูนย์ศูนย์ห้าเลขล่างสี่ศูนย์ข่อยก็เฮ็ดได้จังซี่ได้บาทนี่ นี่ข่อยสิเฮ็ดวันศุกร์ได้ได้วันศุกร์ได้นี่เฮ็ดเฮ็ดไว้แต่ก่อนวันจันทร์เลขเลขศุกร์แล้วสิเฮ็ดสิเฮ็ดจะซื้อวันศุกร์นั่นล่ะแต่ว่ามึงดูมันมาออกหนึ่งห้าศูนย์นั่น
อืม อืม อืม
กับอันเลขล่างหนึ่งหนึ่งแม่นบ่
อืมอืม
บาทมันยังมาออกสี่ห้าเออมันยังมาออกสี่ห้าอีก
ห้าสี่
มันยังออกสี่ห้าห้าสี่นี่
อืม
นี่เลขวันศุกร์โดยเฉพาะกะสิปล่อยกับปล่อยซุ่มนี่ล่ะ
อื
สิปล่อยปล่อยซุ่มนี่ล่ะค่ะนี่เพราะว่ามันออกบาทนี้เลขเลขล่างออกสี่ศูนย์หนึ่งมันก็ง่ายสี่ศูนย์ปั๊บเลขล่างอันสี่ศูนย์ปั๊บเอาสองไปหารมันได้มันได้สองศูนย์
ม อืม
ตามสูตรเนาะเลขเลขออกสี่ศูนย์ปั๊บเม็บสูตรของแม่เพชรเด้อแม่เพชรสิเอาสองไปหารมันสิได้สองศูนย์นี่
อืม
สี่สี่ศูนย์หารสองเนี่ยเท่าใดเออ
สองสองศูนย์
เออได้สองศูนย์บาทสูตรของมันนั่นก็สี่ศูนย์ไปลบอีกสองศูนย์นี่ได้เท่าใด
อืม
เออมันก็ได้สองศูนย์เนาะเออเออตามสูตรเห็นว่าที่เขียนสองเทียสองศูนย์สองเทียคือมันจะมีสูตรลบกับสูตรหารสูตรนั่นแต่ว่าบ่ได้เอาไปปล่อยเพราะว่ามันเป็นเลขของวันศุกร์
อืม อืม อื ม อื
เลยบ่ไปปล่อยนี่บาดเนี่ยถ้าถ้าจะเฮ็ดถ้าจะปล่อยแบบของสูตรวันจันทร์นั่นนี่มันจะได้เฮาเฮาเก่งได้สี่เลขออกสี่ศูนย์ปั๊บแม่เพชรสิเฮ็ดได้เด้อศูนย์สองศูนย์กับอันกับสี่สองศูนย์นี่สูตรมันเด้อจ้านี่
ม อืม
ก็ก็แค่นี้เด้
อืม
นี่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 ถ้าปล่อยอีกเมื่อคืนนี่นี่
อืม
ข่อยบ่ปล่อยบ่ปล่อยหยังเพราะว่ามันเป็นเลขของวันจันทร์
อื
เป็นเลขของวันจันทร์เป็นเลขกันของอันนั่นกันนะก็เลยบ่ไปปล่อยเพราะเพราะว่ามันเป็นสูตรของวันอันวันศุกร์โดยเฉพาะ
ม อืม อืม อันนี้คือเฮ็ดล่วงหน้าวันศุกร์ไว้
โอ้ยเฮ็ดไว้เลขออกปั๊บก็เฮ็ดก้อนหมู่โลดมันมันจะเป็นจังซี่นี่มันเป็นสูตรของมันนี่มันเป็นสูตรของมันนี่นี่นี่ตานี่นี่ก็เฮ็ดไว้เลยนี่ที่ผ่านมาสี่งวดข่อยบ่ทันผิดจักเที่ย
อื ม จ้าจ้า จ้า อื
ข่อยถูกตลอดทั้งล่างทั้งบนอ้อ
ม สำหรับวันศุกร์
แต่ว่าสำหรับวันศุกร์
จ้า
ข่อยนี่ว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์วันต่อไปถ้ารวดก็รวดถ้ารวดก็รวดศูนย์รองสี่งวดก่อนนั่นมันบ่ทันรู้จักสูตรคักข่อยมีแต่ว่ารูดศูนย์กับหนึ่งแม่นบ่
อืม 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 อืม
แต่ว่าเลขข่อยปล่อยศูนย์หาตัวเดียว
อืม
เด็ดศูนย์หาตัวเดียวมันสิออกตัวใดก็สร้างข่อยบ่รู้จัก
อืมอืม
เออบาดนี้ข่อยรู้จักแล้วนี่ข่อยเด็ดศูนย์สี่นี่จักมันสิออกตัวใดก็สร้างเลขวิ่งข่อยคือศูนย์กับสี่รองสี่
จ้า จ้าศูนย์กับสี่เนาะ
กับหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอ่อสำหรับสำหรับงวดนี้เนาะแม่เพชรเนาะ
สำหรับงวดนี้ค่ะสำหรับงวดนี้ค่ะ
แม่เพชรก็ได้บอกมาแล้วว่าท่านผู้ชมขาวิ่งลูดที่ศูนย์กับสี่
อ่าบอกบอกอืม ค่ะวิ่งรวดศูนย์กับสี่แต่ว่าตัวจอ
เอ่อตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้นะ
นี่
ห้าศูนย์สี่
อ่า
เลขล่างศูนย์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 สี่เลขล่างสองศูนย์
อ่า
ห้าหนึ่งสี่เลขล่างสามศูนย์กับเจ็ดศูนย์
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอานี่คือตัวเลขแนวทาง
เอาง่อยหัวใส่น้ำอีกสูตร
ของแม่เพชร
ง่อยหัวนะเลขหนึ่งหนึ่งปั๊บก็จะทำได้ศูนย์สองล่างอย่างเดียวเลขเลขออกหนึ่งหนึ่งสิเฮ็ดได้ศูนย์สองเอาใส่น้ำเนี่ยมาเทียมมันถือมันแห้งมากออกตัวเก่า
ศูนย์สองเนาะอ่าโอเค
ค่ะ อ่าศูนย์สองเป็นล่างเลขก็ปล่อยศูนย์สองล่างอย่างเดียวแห้งสิจังภาษาเลขออกสิบเอ็ดง่อยหัวนี่
อื ม จ้าจ้า
เอ้ยสิฮู้สิว่าว่ามันสิออกอืมแต่มันออกตัวอื่นก็สร้างเพราะว่าข่อยเฮ็ดได้จังซั่นอ่ะ
อื ม เอา แม่เพชรถือสีสรุปบาดนี้สีทบทวน
เอาเจ้าบ่เอาซุ่มนี่ใส่น้ำบ่
บ่ค่ะ
บ่เอาติมันหลายมันหลายก็บ่
จ้า จ้า เอาตัวเลขแนวทางของแม่เพชรตามนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดจะลงอีกเทื่อนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เอาลงที่แม่เพชรคิดว่าแข็ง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 สำหรับ
เออมีแล้วว่าศูนย์เออเออ
มีแล้วค่ะ
เออมีแล้ว
จ้ามีแล้ว
มึงข่อยวงข่อยวงข่อยวง ข่อยวงไข่มันออกคือมือนั่นตัวนี้เด้อค่ะเด้อ
เอาให้เพชร จ้า
นี่แต่ออกคือเหมือนเพราะว่า เฮ็ดได้ศูนย์ศูนย์ห้าเลขล่างศูนย์ศูนย์
จ้า
อ๋อศูนย์ศูนย์ห้าเลขล่างสี่ศูนย์งวดนั่น
อืม
บาทนี้คันออกคือเก่าจังซี่
เอา จ้าจ้า
เออ
เอาลดลงมาจังหน่อย โอเค อันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะแม่เพชรบอกว่าวิ่งรูดที่ศูนย์กับสี่ ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มีห้าศูนย์สี่กับศูนย์ศูนย์ตัววงกลมคือเพิ่นเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์สี่เลขล่างสองศูนย์ ห้าหนึ่งสี่เลขล่างสามศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็โตที่เพิ่นง่อยหัวอีกคือศูนย์สองอันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรมือวันศุกร์
ค่ะมือวันศุกร์
ท่านผู้ชมพิจารณากันกองคักๆเนาะค่ะเนาะแม่เพชรนะเพิ่นก็มั่นใจคักเพราะว่าเพิ่นมั่นใจมือวันศุกร์
มันใจศูนย์รูดศูนย์ไปเลยจักมันสิมาแบบใด
จ้ามั่นใจแห้งแต่ว่าสิมาหรือบ่มาบ่ฮู้จักแม่เพชรว่าบ่ฮู้จักว่าตัวเลขมันสิออกตัวใดแต่ว่า
บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักจ้ะ
สูตรมือวันศุกร์บ่เคยพลาดจักเทื่อว่าซั่นเนาะแม่เพชรเนาะ
อืมบ่ทันได้พลาดจักเที่ยที่ผ่านมา
จ้า เอาก็ขอกราบขอบพระคุณแม่เพชรหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้เจ๊นางได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ได้ไปพิจารณาได้ไปกลั่นกรองได้ไปจัดซื้อ ตามความเหมาะสมของเฮาเนาะค่ะเนาะ
เน้นศูนย์
กะเข้าบ่เข้ากะพิจารณากันอีกเทื่อนึง แม่เพชรเว้าเจ้าที่บ้านแม่เพชรนี่เด้อเว้าปูแน่ให้ตัวเลขแนวทางชุดนี้จ้าตัวเลขแนวทางชุดนี้
อย่าสุยติ อย่าสุยติค่ะขอให้เข้าค่ะ
ให้เข้าบนล่างเลยเด้อปูเด้อสาธุ
ค่ะเด้อสิค่ะสาธุ
ขอบพระคุณมากค่ะแม่เพชรค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าสุยเด้ออย่าเป็นว่าศูนย์หนึ่งก็ต้องเป็นศูนย์หนึ่งว่า ศูนย์สี่ก็ต้องเป็นศูนย์สี่
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ